นิทานเรื่องที่ สิบสี่ หมู่บ้านนานาชาติ อนุบาลสอง เล่มหนึ่ง โรงเรียนของน้องก้องและหนูมาลี พาเด็กๆเข้าชมนิทรรศการที่จังหวัดปทุมธานี หมู่บ้านนานาชาติ ปีนี้มีประเทศที่เข้าร่วมในการจัดนิทรรศการทั้งหมด ห้า ประเทศ ระหว่างเดินเข้างาน น้องก้องและหนูมาลี เห็นคนแต่งตัวแปลกๆ เดินเต็มงานไปหมด
คุณครูครับ พี่เขาสวมชุดอะไรครับ สวยแปลกตาดีครับ
คุณครูบอกว่า ชุดที่พี่ๆสวมคือชุดประจำชาติ เด็กๆลองสังเกตดีๆนะคะ ว่าแต่ละคนอยู่ประเทศอะไร เด็กๆตื่นเต้นมาก และจูงมือกันเดินเข้างาน ซึ่งปีนี้จัดให้เด็กๆได้ลองสวมใส่ชุดประจำชาติต่างๆด้วย ดีจังเลยค่ะคุณครู งั้นพวกเรารีบเข้างานกันเลยดีกว่า หนูมาลีรีบบอกเพื่อนๆ คุณครูครับ พี่ผู้ชายที่นุ่งสรง สวมเสื้อคอปิด สวมหมวกรูปกลม หรือหมวกหนีบ และพี่ผู้หญิง นุ่งผ้ายาวคลุมเท้า ใส่เสื้อรัดตัวแขนยาว ลายสวยๆ เป็นคนประเทศไหนครับ น้องก้องถาม ประเทศอินโดนีเซียจ้ะ พวกเด็กๆ เข้าไปคุยกับพี่เขาได้นะคะ เพราะพวกพี่ๆ ในแต่ละประเทศ พูดไทยได้นิดหน่อย สื่อสารกันพอรู้เรื่องจ้ะ เด็กๆ ได้ยินคุณครูบอก ดังนั้นก็พากันเข้าไปสัมภาษณ์พี่ๆ กันเต็มไปหมด เด็กๆ จ๋า คุณครูว่าพวกเราไปประเทศอื่นกันดีกว่านะคะ
คุณครูคะ ประเทศที่พวกเราดูกันอยู่นี่ คือประเทศอะไรคะ หนูมาลี เห็นพี่ผู้หญิงใส่กระโปรงยาว เสื้อแขนยาว แล้วยังมีผ้าโพกหัวอีกนะคะ ส่วนพี่ผู้ชายแต่งตัวเหมือนคนแขกเลยค่ะ
ประเทศบรูไนจ้ะหนูมาลี
น้องก้องเดินไปคุยกับพี่เขามาเมื่อกี้นี้เอง
น้องก้องตอบแทนคุณครู เก่งมากจ้าน้องก้อง คุณครูชม
เพื่อนๆ มาดูประเทศฟิลิปปินส์กันดีกว่า ชุดที่พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงแต่งสวยมาก
หนูมาลีบอก เด็กๆดูนะคะ พี่ผู้ชายนุ่งกางเกงขายาว เสื้อทำด้วยใยสับปะรด บ่าคอตั้ง แขนยาว ปลายแขนเสื้อที่ข้อมือปักลวดลาย ส่วนพี่ผู้หญิง นุ่งกระโปรงยาวบาน สวมเสื้อแขนสั้นจับจีบ แล้วยกตั้งขึ้นเหนือไหล่ ดูคล้ายปีกผีเสื้อยังไงล่ะคะ คุณครูอธิบาย
โอ้โห สวยจังเลย น้องก้องอยากใส่บ้าง จะได้ไหมครับเนี่ย
ได้สิครับ
น้องก้องรีบวิ่งเข้าห้องเปลี่ยนชุดกับพี่ๆ เมื่อน้องก้องแต่งตัวเสร็จแล้วเดินออกมาให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆ ชมน้องก้องว่า
สวมแล้วเหมือนคนชาติฟิลิปปินส์เลย
เด็กๆตื่นเต้นและถ่ายภาพร่วมกัน เด็กๆ คะ ประเทศต่อมาเป็นประเทศสิงคโปร์นะคะ การแต่งกายส่วนใหญ่มีความหลากหลาย เพราะประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้มีหลายเชื้อชาติ แต่ชุดแต่งกายประจำชาติผู้ชาย แต่งกายด้วยชุดสากลนิยม ผู้หญิงแต่งกายมีลักษณะคล้ายผู้หญิงจีน คือนุ่งกางเกงขายาว ใส่เสื้อแขนยาว มีผ้าคาดเอว คุณครูอธิบายไป พร้อมทั้งพาเด็กๆเดินชมไป และมาถึงประเทศสุดท้าย คุณครูถามเด็กๆว่า นี่ประเทศอะไรคะ เด็กๆรีบแย่งกันตอบคุณครู ประเทศอะไรคะหนูมาลี คุณครูถาม
ประเทศจีนยังไงล่ะคะคุณครู แค่เห็นเป็นเสื้อคอตั้งๆ กางเกงผ้าแพร มัดจุกสองจุก หนูก็บอกได้แล้วค่ะ
เก่งมากหนูมาลี การแต่งกายของคนจีนแต่งตามชนเผ่าแต่ละชนเผ่า ซึ่งมีเยอะมาก เด็กๆ เห็นที่นี่บางส่วนเท่านั้น ถ้าเด็กๆอยากรู้มากกว่านี้ ไว้เดี๋ยวเรากลับไปถึงโรงเรียน คุณครูจะพาเด็กๆไปห้องสมุด แล้วไปค้นคว้าร่วมกันนะคะ